ครับขอหนึ่งคำถามครับท่านด้วยประสบการณ์ของท่านท่านคิดว่าเหตุการณ์ของเรากับกัมพูชาเนี่ยน่าจะยุติแบบไหนครับ
ก็ ทางทหารต้องเดินให้จบยุทธการของทหาร เสร็จแล้วค่อยคุยกัน
ครับ
นะก็ไม่มีอะไร ถ้าจบยุทธการทางทหารแล้วก็คุยได้
ครับสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปท่านคิดว่าท่านน่าจะคุยกับท่านฮุนเซนไหมครับ
ผมไม่คุยฮะ
ไม่คุย
ไม่มีความจำเป็นครับ เพราะว่าแก ไม่อยู่กับร่องกับรอย
ครับเมื่อประชุม UNSR เมื่อประชุมคณะมนตรีความมั่นคงเมื่อคืนเขาก็บอกว่าขอให้เราหยุด
ก็
แล้วก็ใช้การเจรจา
ไม่เขาต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเขาทำอะไรไป
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวบอกว่านายทักษิณเนี่ยเป็นผู้ที่ประสานกับอาวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียให้เข้ามาช่วยในการไกล่เกลี่ยยุติปัญหานะครับนักข่าวถามเรื่องนี้กับอดีตนายกทักษิณเหมือนกันก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ประสานให้มีการเจรจาหยุดยิงเพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของยุทธการทางการทหารแล้วก็จะต้องเป็นการหารือร่วมกับสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นะครับนายทักษิณเนี่ยเดินทางถึงอุบลราชธานีในเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับแล้วก็ได้เดินทางไปเยี่ยมศูนย์อพยพหลายแห่งด้วยกันก็มีนักข่าวไปรอที่สนามบินเหมือนกันนายทักษิณก็ย้ำกับนักข่าวที่นั่นอีกครั้งหนึ่งยืนยันว่าจะไม่พูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนนะครับแม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปก็ตามครับ